พี่ขวัญพี่ขวัญอยู่ไหน พี่ขวัญ
แล้วนั้น ขวัญ ของเรียม ที่ดินสวยๆตรงนี้นะคะคลอง22ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนที่ดินถูกค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาชมที่ดินสวยๆแนวธรรมชาติอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะจะอยู่ที่คลอง 22 ค่ะตำบลบางสมบูรณ์ค่ะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินของเราตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 80 แปลงนะคะ แต่ละแปลงจะมีขนาด 1 ไร่ค่ะ นี่ค่ะ ถนนหน้าแปลงนะคะ กว้างแบบนี้เลยค่ะ คือ 8 เมตรค่ะ ขนาดของที่ดินนะคะ 1 ไร่เนี่ยจะมีหน้ากว้าง 40 เมตรค่ะ ลึก 40 เมตรค่ะ ตรงนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้คือหลักเขตนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ 1 ไร่มีโฉนดพร้อมนะคะลูกค้าค่ะ แนวสวนเกษตรแบบนี้นะคะ ธรรมชาติแบบสถานที่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับกรุงเทพค่ะขับรถมาเพียง 1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ ที่ดินของเรานะคะจะใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ ห่างจากวัดปากคลองพระอาจารย์เพียง 1.8 กิโลเมตร ก็จะเจอที่ดินของเราตรงนี้ค่ะ
การเดินทางนะคะ นี่จะเป็นถนนสี่เลนค่ะ นย 3001 ค่ะ ถ้ามาจากแยกองครักษ์นะคะ จะห่างจากที่ดินเราประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโลตัสองครักษ์ประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ วิ่งได้ 2 ทางนะคะ ก็คือทางรังสิตองครักษ์ค่ะ และทางลำลูกกาบางน้ำเปรี้ยวค่ะ ขับมาเรื่อยๆ ทางถนนสี่เลนนะคะ จะเจอป้ายสีน้ำเงินนะคะ ให้เลี้ยวเข้า ที่มีป้ายบอกว่าวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยวเข้าไปจากปากทางตรงนี้นะคะ เข้าไปอีกประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ ก็จะเจอที่ดินของเรานะคะ ทำไมต้องเลือกซื้อที่ดินจังหวัดนครนายกนะคะ ค่ะ ไม่ไกลกรุงเทพค่ะ เป็นแหล่งธรรมชาติแหล่งผลไม้ค่ะ เป็นพื้นที่แหล่งน้ำเหมาะกับการทำการเกษตรและปลูกบ้านแนวธรรมชาตินะคะ มีทำเลที่ตั้งเอื้อประโยชน์ต่อการเชื่อมโยงแหล่งซื้อขายในกทมค่ะ มีสถานศึกษาใกล้เคียงเช่น จปร มศว และมทส ค่ะ มีโครงการสร้างถนนวงแหวนรอบที่ 3 นะคะ และที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะแก่การเก็งกำไรมากค่ะ เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองกรุงค่ะ กลับสู่ธรรมชาติค่ะ ที่ไม่ห่างไกลความเจริญค่ะ มีบ้านพักร่มรื่นสักหลังนะคะ ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาค่ะ รับบรรยากาศสบายๆในชนบทที่ไม่ไกลความเจริญนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเหมาะมากค่ะ คลอง22 ของเราค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ติดถนนลาดยางเลยค่ะ ส่วนที่ดินในแต่ละแปลงของโครงการนะคะ ก็จะติดถนนลูกรังในโครงการนะคะ ก็คือ 8 เมตรค่ะ ถนนในโครงการค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เราแบ่งไว้ให้ 80 แปลงค่ะ แต่ละแปลงจะมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้า ที่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะแก่การทำเกษตร ปลูกบ้าน เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักแอนด่วนนะคะ ช้าอดหมดนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะนี่คือแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ของบริเวณที่ดินคลอง 22 เราค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ ที่ดินคลอง 22 ตรงนี้ค่ะ ที่ดินตรงนี้ของเรานะคะ 1 ไร่นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 600,000 บาทถึง 800,000 บาทค่ะ ลูกค้านะคะสามารถซื้อได้ทั้งสดและผ่อนค่ะ การผ่อนนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ของโครงการเราก็คือ ดาวเพียง 50,000 บาทนะคะ สามารถผ่อนกับทางโครงการได้นานถึง 5 ปีเลยนะคะ ลูกค้าคะที่ดินแนวธรรมชาติแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ มาครอบครองได้ค่ะ ตรงนี้ราคาไม่แพงค่ะ รีบด่วนนะคะ รีบด่วนค่ะ รีบโทรหาแอนด่วนนะคะ ที่เบอร์ 0987989929 ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ